อาชีพต่อไปคืออาชีพธาตุดินครับ อาชีพธาตุดินคืออาชีพที่เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากไฟครับนะเพราะไฟเผาแล้วมันจะกลายเป็นเถ้าถ่านเป็นดินกลุ่มนี้ก็เลยได้รับอานิสงส์แห่งความมั่นคงได้เลยครับธุรกิจธาตุดินมีอะไรบ้างครับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินโกดังวัสดุนะวัสดุก่อสร้างนะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะก็ยังมีเกณฑ์ขยับขยายได้ดีนะในเรื่องของความมั่นคงประกันภัยนะครับก็จะดีนะข้าราชการทหารตำรวจนะธุรกิจประกันภัยได้รับความเชื่อถือมีความสำคัญมากขึ้นในปีหน้านะศาสนาความเชื่อปีหน้านะครับมาแรงนะมูเตลูอย่างเงี้ยสังฆภัณฑ์หรือว่าการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับก็ยังเป็นที่ต้องการในยุคที่จิตใจคนยังว้าวุ่นนะครับอีกตัวหนึ่งที่ไปได้ครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเรื่องการเกษตรนะเรื่องการเกษตรเพราะมันจะต้องทำเกี่ยวกับดินนะทำเกษตรทำให้มันถูกทิศถูกที่ถูกทางนะครับปีหน้าชี้ชัดจะเต็ม